เริ่มแล้วครับพระเอกเขมครับ
แดนเซอร์น่ารักมากเลย ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยก็แล้วกันนะ
ครับผมขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือ
ป๊าบ
ดังดีเนาะ
โอ้สุดยอดเลยพ่อ
ดังดีตัวเนาะ
แม่น
ขออีกจักเทื่อหน่อยนะมันจะเป็นจากไหน
ขออย่าง
ขอเสียงปรบมือไหม
ขอเสียงปรบมืออย่างสักรอบครับผมครับผมครับครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณ
โอ้โห สุดยอด
เริ่มแล้วครับพระเอกเขมครับ
คุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณตาคุณยายคุณอาคุณอาวผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วทุกทุกท่านทุกทุกคนก็แล้วกันนะครับที่เข้ามาภายในงานวันนี้
เออ ครับผม
มื้อนี้นะครับเฒ่าแก่น้อย
อืม ยาเบาพิษได้ว่า
บ่ผิด
เพิ่นว่าหยังก่อนว่าหั่น
บ่ผิด
อย่ามันสอดตีหน่อยอีก
เออสวัสดีหน่อยเด้อว่าหันนะคอย
บ่บ่ เฒ่าแก่น้อยส่วนมวลซิงคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องมื้อนี้เขามีของแจกของแถมหลายๆนะครับว่าแต่พี่น้องเอาหางบัตรนะครับไปย้อนลุงอยู่ในกล่องนะครับพร้อมที่จะจับรางวัลนะครับรับโชคครับนะครับพี่น้องของว่างอยู่ด้านข้างนี่นะครับทั้งหมดนะครับ เชิญหยิบได้เลยนะครับพี่น้องนะครับหยิบแล้วก็ไปจ่ายตังค์ตรงเคาน์เตอร์นะครับผมนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวหยิบพี่
อย่า เอออย่าหยิบของเพื่อนยางเมื่อจะซื้อเด้ เดี๋ยวคืนฉันเด้
แม่เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิมีอีหยังก็ว่า
มีหยัง
เอ็มซี
ผู้ใดบอกมื่นพอ
เอิ้นพี่เอิ้นพี่
ลุง
เอิ้น
โอ้ย
ลุงลุงลุง
ดูดิเอิ้นไหม เอิ้นดีๆให้เกียรติกันเวลาเห็นงาน
ไอ้ไอ้ไอ้เออ
เออ
คือบอกคุณหู
แต่แต่แม่เพิ่นยังบ่เอิ้นเนาะเพิ่นยังเอิ้น
มันบอกคุณหูแม่
มันบอกขุนหูจังไดลุง
แม่
นะครับวันนี้นะครับ
อีก อีกจักหน่อยเพิ่นสิมีอีหยังก่อ
ใช่
เอ็ม ซี บ่หรือ ซี เอ็ม
เอ็ม จี เอ็ม จี
M เอ็ม จี
เอ็ม ซี
เออ เอ็ม ซี
เอ็ม ซี ใส่ชุดแดงแต่ว่าอันทั้งนั้นโอ้ย
เออ ทั้ง
ทั้งนั้นขอเข็มซี่ได้ป่ะครับ
อันนั้นบ่ไอ้
ฮะ
เขียมซี
เออ
บ่ได้
ทั้งอันชุดแดงเป็นทั้งนี้เอ็ม
คนละหน่วยคนละหน่วย
เอ็มเอ็มซีเนาะ
เออ
อันยืนเฮี้ยงกันอยู่สี่หาคนเนี่ยขอเข็มซีได้ไหมครับ
เขียมซี
ขอพี่เข็มได้ป่ะครับขอได้ป่ะขอได้เนาะโอเค
โอ้
โอเคป่ะครับ
เขา
เพิ่นบ่เว้าน้ำกูสู
เพิ่นบ่เว้านะเขาบ่ให้
แต่สิย่านตัวเนาะ
เดี๋ยวลงไปจะไปซี
เขาบ่ให้
ต้องไปจะไป
ลงไป
ซี่
ซี่
จะซี
เออ
เอ้ยเนาะวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับยงสงวนนะครับ ยงสงวนเนี่ยก่อน
ยงสังวนนั่นเด้อ่านเบิ่งทีละพอนะ โตบักใหญ่เลยนะ
แล้วก็หัวละอ่านบอก
มันไก่อ่านบ่เห็นนะครับร้านยงสงวนอืม
ธุรกิจคนไทยคืนกำไรสู่ท้องถิ่นตัวนะเออ
เออ ตัวเฮาก็ได้เหมารถมาแต่อำเภอเลิงนกทามาซื้อของอยู่พี่เด้
แม่น
เออฮู้ว่าอันเฒ่าแก่น้อยเพิ่นจัดงานมื้อนี้
แม่นแล้ว
เออก็เลยได้บึงรถมาพี่ขอบคุณพี่น้องขอบคุณนำใจทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับวันนี้นะครับเฒ่าแก่น้อยชวนม่วนซิ่งนะครับคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกจังน้อยอีหลาก็มานะครับไหนขอเสียง เอฟ ซี อีหลาหน่อยเร็ว
โอ้โห
พี่น้องหูจักบ่เฒ่าแก่น้อยคืออีหยัง
ลงเลย
หูบ่ หูฮะ สาลาย สาลาย กินแล้วอร่อย
เอา พอได้ยินว่าตาไคร้เพิ่นว่าตาไคร้ว่า
ตะไคร้อีหยังดูนี่
ตาไคร้ เอาบ่เพิ่นว่าสาลายสมบ่ก็คือได้ยินเพิ่นฟังปุดห้องว่าตาไคร้เพิ่นว่า
โอ้ตะไคร้ ห้าขวบเงย ตะไคร้นะเอาไว้ดักปลา
แม่นบ่โอ้ย
ก็จะว่าเอาป่ามาเห็ดสาลายเด้เนาะ
แม่นเออฮะ
อืม
บ่แม่น
เอาหยังมาเห็ดสาลายกัน
อ่ะ ก็เอาสาลายเดี๋ยวเรามาเฮ็ดสาลาย
อันเดียวกันติ
มันก็อันเดียวกันตัวเนาะ
จะว่าเพิ่นฮ้อนบ่นี่ อืมเพิ่นคือจิบ่ฮ้อนปานใดดอกคือคิดว่า ไอ้เจ้าได้ยินข่อยบ่นี่ ไอ้หรือเอื้อยอยู่ทางในนี่เหมือนเว้านำบ่เว้า
เจ้าหยอกมึงไอ้ไปจับมึง หยอกเพิ่นเบิ่งล่ะ
เย้ เย้ไอ้ ลูกพี่ลูกพี่
เดี๋ยว
คนหยังมายิงแท้
เออ
เอาพี่น้องแล้วเว้านำดูเพิ่นเว้านำบ่นี่
ไม่เพิ่นรับเหรอบอก
พี่ลูกพี่มื้อนี้มันมีหยังมาแจกเพิ่นแหน่เอ้ย
หันหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
แน่
โอ้บ่ปากบ่ปากเพิ่นว่า
บ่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 เฮ้ยบ่รับ
ขออุบไว้เดี๋ยวเราจะมีของแจกอุบไว้อุบไว้เพิ่นว่าฮะ
เออ บ่แม่นแล้วว่าอย่าเว้านะกูละเล่นกูตบปากเอาแล้ววะ
มึงก็ว่ากูคักเนาะฟุก เอ้า ว่าจะว่าอีหยังว่างั้นกูเลยลืมเลยยันถือตบปาก
ของแจกของแจกเออของแจก
ของแจกที่เออของแจกมากมายนะครับว่าแต่พี่น้องเขามาแล้วก็ไปลงเขาเอิ่นยังก็ลงทะเบียนบ่แม่
อ่า
ลงทะเบียนเนาะนะครับลงทะเบียน
เอาหางบัตรไปย้อน
บ้านยัง
แมนบ่
บ้านยัง
คือเก่าบ่นี่
คือเก่าคือเก่าแมนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับโอ้ยที่รักมาแล้วยางแดงเปิ้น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 มาแล้ว
คือเก่า หางบัตร เอ อมาแล้วมาแล้ว ฝั่งนู้น
เมื่อก่อนเป็น เอ็ม ซี มาวันนี้เข็มสีแน่นอนเลย้
เข็มสี่โอ ย อ่าเข็มนี่จอบแต่จะสี่เข็มนี่
บ่ได้ <laughs> อย่าว่าพ่อคักหลาย
เอ้าพ่อมันบอก
ไอ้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 เอออย่าว่าไอ้คักหลาย ฮะขึ้นมาบ่ที่รัก บ่ทันขึ้นบ่เออขึ้นมาบอกน้ำเพิ่นแหน่จังหน่อยจังสิล่ำชูเพิ่นฟังอีกซั่นเด้
ขึ้นเลยไหมครับ อ่า
เออพี่น้องครับนะครับพัดลมอันหอยอยู่นี่เฮากะสิแจกได้เนี่ยอันนี้ทดลองใส่ซื่อๆ
ฮะ
นี่แม่พัดลมใหญ่ๆนี่ แม่น
ห่วย
ผู้ใดที่โชคดีถือจับหางบัตรได้เอาไปเลยสามตัวนี่แขนอยู่นี่สี่ก็ตัวนี้
เอาพวกนั้นเพิ่นจะแจกข้อรถฟกรีบพุ่นบ่สัน
อ่ารถพวกนี้ผมไว้เพิ่นใส่งานซะโอ้ยมาแล้วมาแล้วครับ
เออ ขี่ไกลไปไกลมาเอากัน โอ้
พี่ๆเขามายืนเลี้ยงแถวสวัสดีเพิ่นอยู่พี่มาพี่มาเอาไม้ให้เพิ่นแน่ล่ะลูก
มาแล้วมาแล้ว อืม มา
ทั้งหมดแถวตรง
อ่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โมเมนโมเมนเดี๋ยว
บอ
เจ้าสวัสดีหันหลังมาหาข่อยดีกว่า
หยัง บอหันหน้าดีกว่า ให้ข้างหลังเขายิ้มไป เราไม่ต้องยิ้ม
เออ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะ ชาววารินชำราบ
สับลาบ ครับผมไป
โอเค <laughs> วารินชำราบนะคะ
ไป
แนะนำตัวก่อนน้องเบนนะคะ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ แต่ว่าความสุขของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเราเพราะวันนี้เราจะได้เจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
น้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงแรกนี้เนี่ย พี่เขมท่านผู้จัดการเขมของเราก็ได้ทำการ
ครับ
entertain เหงื่อไหลไคลย่อย เจ้าไปตกบ่อน้ำหรือว่าไปตากฝนที่ไหน
ไม่ ตอนแรกเข้ามาหนาวหนาว
หนาวหนาว
แมนบอกเพิ่นปิดแอร์ค่าเดียวเขานะเพิ่นก็ปิดอีหลีแม่ทั้งใดทั้งก็ได้
<laughs> บ่อเจ้าใส่เอวแรงเกินไป
แมนว่า
นั่นแหละเหงื่อไหลเลยนะคะ
เห็นผู้ เห็นผู้สาวไม่ได้เดี๋ยวมันต้องสาย
เห็นผู้สาวว่าได้แต่ต้องอย่างนี้ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลก่อนว่า
แมน
น้องเบนจะขออนุญาตเว้าภาษากลาง เพราะว่าอีสานมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
แมนบอกเอาบอกไปเลยเอาบอกไปเลยเดี๋ยวสิแปลให้
ใช่ มันอาจจะตก มันอาจจะตกหล่นตรงไหนบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ แต่จริงๆอยากเว่าภาษาอีสานกับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานี แต่มาจากโคราชบ้านเอ๋งค่ะ มันก็เลยจะมันก้ำกึ่งอยู่ที่กลางโคราชแล้วก็อีสานนะคะ ถ้ามันแบบหล่นๆตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้ข้างหน้าเรามีน้องเด็กแดงนะคะ
มี
เป็นมัสคอตน่ารักน่ารักจากเท่าแก่น้อย เมื่อสักครู่นี้ผู้จัดการเขมของเราถามไปแล้วว่าเขารู้จักกันไหม
ครับ
ผลสรุปว่าเขารู้จักไหมคะเท่าแก่น้อยเราเนี่ย
เพิ่นไม่ตอบแหมเพิ่นท่าเพิ่นท่า เอ็ม ซี มา เอ็ม ซีมาถาม
เพิ่นทาเอ็มซีมาถามนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเจ้ารู้จัก
แมน อืม
เท่าแก่น้อยบอรู้จักไหมคะ บอบ่ค่อยได้ยินเสียงเลย เท่าแก่น้อยคืออะไรคะ คือสาหร่าย
คนขายสัก
สาหร่าย สาหร่ายที่เขาใส่ในซุปนี่
คนละลาย
คนละหลายกันที่เขาใส่ในต้มบ่อบอ
ครับคนละลาย
เขาเขาเป็นอย่างจ๊ะ เขาไปอบแห้งโอ้ยรู้จริงอันนี้เคยใครเคยกินสาหร่ายเท่าแก่น้อยบ้าง ขอดูมือหน่อยจ้ะ อ่าสาหร่ายเท่าแก่น้อยกินกับอะไรอร่อยจ๊ะ กินกับอะไรจ๊ะคุณพี่ กินกับข้าวอุ้ยตอบเหมือนอุดรเอ้ยตอบเหมือนร้อยเอ็ดเลย
เหมือนละเอียดมันกินกับข้าวได้จริงๆเหรอ
เหมือนร้อย กินกับข้าวได้จริงๆอีหลี
อีหลีบ่แม่
ขา กินกับตำส้ม โอ้แซ่บหลายอันนี้ตำส้ม
เสียบ่
แซ่บ <laughs> ไปไปร้อยเอ็ดถามเขาว่ากินกับตำส้มแซ่บบอเขาตอบว่าบอ
บ่
<laughs> แซ่บแซ่บนะ แล้วกินกับอะไรอีกได้คะ กินกับข้าวแล้วกินกับตำส้มแล้ว มีใครตอบได้แบบ เลิศกว่านี้ไหม
อ่ะ
น้องเป็นไปอุดรธานีมา
คลิปนี้คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ
มีผู้สาวท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ
ตอบได้เลิศ